สวัสดีครับผมจารย์ต้าร์นะครับ ผมจะแนะนำการวิธีเช็คเครื่อง power ง่ายๆนะครับ รุ่นตัวนี้เป็น SL SKG เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นหน้าลาย เป็นทรงนี้ ลูกค้าแจ้งว่ามันดังข้างเดียว ตัวนี้จะมีฟิวส์ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้คู่นี้ มันจะขาด เห็นไหม ถ้าฟิวส์ขาดนี่ไม่ใช่ว่าจะเอาฟิวส์มาเปลี่ยนแล้วมันจะใช้ได้นะ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1เห็นไหมนี่ ถ้าเป็นเข็มนะ ตั้งที่คูณ1พอคูณ1ปุ๊บ เอากาว เห็นไหมนี่ อันนี้เส้นสีดำ กาวเรามาจับ เอางี้ เอามาแตะที่ ตรงไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็มาแตะดูว่าโอเค เข็มขึ้น เส้นสีดำนะ เอาไว้โครงกาวอ่ะ ตรงไหนก็ได้ อันนี้ผมเอาไว้ขั้วลำโพงขั้วลบนี่ กาวเหมือนกัน แล้วตั้งคูณ1ตรงนี้ปุ๊บ วัดเบื้องต้นง่ายๆนะครับ ฟังนะ อันนี้ขั้นเทพนะ ดูเรามาวัด ขากลางปุ๊บ ปุ๊บ ขา C ตัวนี้ ปุ๊บ อันนี้ใช้ได้ ข้างนี้แสดงว่าข้างนี้ใช้ได้ มิเตอร์จะขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งนะ